นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวร้านส้มตำแซ่บๆคนอีสานจ้า นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าแจกฟรีจ้าเผื่อใครใครเผ็ดนะคะ ก็ไปซื้อน้ำค่ะฟรีนะคะ โอ้โห ดูกองทัพค่ะ อือหือ ลอกเลียนแบบร้านเจด้วย ร้านส้มตำก็ต้องเป็นสีแบบนี้สิ โอ้ เป็นรถเฉยเลย โอ้โห ส้มตำมีสองร้านเลย โอ้ อันนี้ก็ร้านส้มตำ
ใจ
อันนี้ก็ร้านส้มตำ
จากบ้าน
อันนี้ก็ร้านส้มตำ อือหือ ส้มตำส้มตำเยอะมาก คนนี้ก็
คน
มีชื่อร้านไหม นี่
ก็เลยเศร้า
นี่ไง
ว่าเป็นเมียใส่
นี่ มีที่ว่างอยู่อยู่นี
พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา
่ มีสี่ สี่อันเดอร์
โมนี่มีสตังเฮาบ่ฮู้อิหยัง
นี่เห็นไหม มีคนมาสร้างสร้างเราด้วยอ๋อไม่
ก็พากัน เว้า
โดนโดนชนแล้วเจ๊หมา โอ้หมาหมาตัวน้อยหมาตัว
เมียใส่ มาด้วยความจำใจ
เฮ้ยฮอทดอกฮอทดอกร้านฮอทดอกไปดูซิ
ย้อนความลำบาก
เฮ้ยร้านฮอทดอกไม่มีชื่อร้านด้วย อืม อืมมาสร้างสร้างร้านกับเจ๊ด้วยจ้า สร้างร้านกับเราด้วยนะทุกคน ซึ่งมันก็มีสองน้ำนะคะ ก็จะเป็นน้ำแล้วก็ ร้าน ร้านนั้นเนี่ยร้านส้มตำเออ นี่ อ่ะตั้งไฟตั้งไฟ ตั้งไฟได้ไหม อ้าวทำไมมันตั้งไม่ได้อ๋ออันนี้เป็นเจ้าของ ปิ๊ง ปิ๊ง เสร็จแล้วคนนี้ก็จะเป็นเจ้าของ เฮ้ยเปิดร้านด้วยเปิดร้านด้วย เอาร้านเอาร้านน้ำน้ำเอาอันเนี้ย เออใครเนี่ยอาดัมตับเป็ดเลยเนี่ยเนี่ยตัวดำๆปิ๊ปีเลย โอ้ทำไม ซึ่งคนมาหา เจมาด้วย ซึ่งเรา ซึ่งเรานิสัยไหม ที่หนึ่งค่ะ นิสัยไหมเหรอ
แสนแสน
อ่ะเอาไปเอาไปจ้าเอาไป
พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา
นิสัยไหมไม่ใช่ สายไหมไม่ใช่นิสัยไหม เอออร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหมจ๊ะ คนขายส้มตำอย่างเยอะ ขอบคุณจ้า อันนี้มันตัวอะไรเนี่ยตัวดำๆปิ๊บปีเลย เดี๋ยวมานี่ก่อนนี่เขาเปิดไฟแล้วนะนี่เห็นไหม ก็สามารถนั่งแบบนี้เลยสามารถสามารถเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออปุ๊บปุ๊บ ไม่เออพี่ โอ้โหดีมากค่ะ เออเออเออชื่อ
กินของแห้งหวานแห้ง
จะดี เขาไม่ได้ติดแต่งงานกับเราเหรอเนี่ย โอ้หลบเออ อันนี้ร้านอะไรอ่ะฮอทดอกอ๋อฮอทดอก มีร้านอีกนึงไหมนี่ไงเปิดเปิดร้านส้มตำจ้ะ เมื่อกี้ยังมีสามร้านอยู่เลยนี่ไงเอาไม่ใช่ จริงๆมันต้องมีสามร้านสิ นี่ไงร้านอยู่ไหน ใครเนี่ย ตั้งไม่มีร้านด้วย อ๋อฮอทดอกอย่างเดียวเลย แล้วอันนี้ก็มาสร้างร้านส้มตำใหม่เนาะ นี่ก็ส้มตำ น้ำเปล่าแจกฟรี แซ่บๆคนอีสานจ้า เอา หน้าถนนมันไม่ได้หรอกเอาหน้าตรงนี้แหละ เอาหน้าตรงนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขี่เอง อ่ามาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเร็วๆหน่อย เอากูสั่ง มันไหลจะมาอันนี้เนี่ย เอาโอเคไม่ต้องขี่แล้ว ไปเลยเจ๊ อืม มัน นี่ อันนี้ไม่ใช่ร้านอาหารร้าน ร้านผลไม้นะ มันคือร้านส้มตำเด้อ อันบ้านะปะทานะปะทา ปุด ปุด อันบ้านะปะทานะปะทา อันบ้านะปะทานะ ก็ ได้ไหม โอ้ทำไมมันแว้นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยนางรำนางรำทำไมหน้าตามขาวสีเนี่ย ไม่มีปากด้วยไม่มีตาด้วยนะเราอะ ดูเป็นคนเคป๊อปเหรอดูเคป๊อปเคป๊อปนางรำดู หน้าตามันก็ โอ้โหเหมือนเกมเมอร์เลยดูใส่หูฟังบอ นี่ไงใส่หูฟังไม่ใช่เคป๊อป โอ้หน้าตามันขาวซีดำดำดำหน่อย เจ๊หมาเองจ้ะ เฮ้ยใครอะคุณหล่อเนี่ยโอ้เจ๊อยากจะจีบดูหน้าตาเลือดทะลักออกมาในหน้าผาก
หืมเจ๊อยากจะ ไหนใช่ไหม ที่เหลือ
หนึ่งตองตามตี มานี่ โอ๊ยเออดีมากค่ะ อืม อืมอืม อืม อืมอืมไม่ ตกน้ำเฉย แต่ไม่ ปล่อยเอ้ย ปิดไว้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วพอแล้วเออปล่อยเป ปล่อยเปอ๋อไม่ใช่ปล่อยเปียอ๋อปล่อยเปีย โอ้เรียกชื่อผิดเลย ไม่มีใครสนใจร้านหรอเนี่ยไม่มีใครซื้อหรอเนี่ย ไม่ ดูหน้าตาใส่ เลือดทะลุออกมาในหน้าผากนี่ใส่ลูกอมด้วย โอ้โหไม่มีไม่มีปากด้วยนะเราอ่ะโอ้ยมานี่ เจ๊ โอ้ยลูกเอ้ยมานี่เอ้ยอยู่ไหน โอ้หาไม่เจอเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวปลอมเหรอเนี่ยตัวปลอมตัวปลอมค่ะดู ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ คนนี้คนนี้ไม่ใช่ตัวจริงค่ะคนคนนี้คือตัวปลอม เฮ้ยอย่ายิงนางรำสิ อย่ายิง อย่ายิงไม่ไม่ไม่ ไม่ อย่าอย่ายิงนะแต่ฉันมีอาวุธ
นิชาพ่อบอกว่าไม่ไปเลยได้ยังไงไม่ผ่านเลย
โดนแน่
ไปลูกปะณิชาไปไหมคะไปไปไป
โดนแน่ฮ่าฮ่า
ไป
ตาย
มาณิชาเร็วเร็วพ่อ